ถูก
บริษัทของที่เราไปซื้อรถยนต์เขาด้วยนะคะ
ถูก ถูกต้องครับเพราะนั้นคืนให้เซลล์ไปก็แปลว่าคืนให้บริษัทไอ้ตอนที่ตอนที่เขามาขายรับเงินไปเนี่ยบริษัทรับรู้รับทราบแล้วพอรับคืนบริษัทบอกไม่เกี่ยว
อืม ค่ะ อืม ใช่มันไม่ได้ไงคะอืม
เพราะฉะนั้นความเสียหายก็จะอยู่แค่ว่าผิดสัญญาอย่างไรเสียหายเท่าไหร่อันนี้ไปคุยกันตัวเลขตัวนั้น
ค่ะ นะมันน่าจะจบได้
ไม่ใช่บอกว่า ต้องเอารถมาคืน
อืม
หรือไม่ต้องจ่ายเต็มราคาแล้วรถที่เสียหายไปล่ะ
ค่ะ
นั้นมันจะเป็นประเด็นในการเข้าไปเจรจานะครับ
อืม นะคะก็เวลาที่จะมีการดำเนินการอะไรอย่างนี้เซ็นสัญญากันสักนิดหนึ่งจะได้เป็นเรื่องของหลักฐานพยานเอาไปยืนยันเวลาที่มีการต่อสู้คดีเกิดมีอะไรที่ผิดพลาดด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเตือนใจเอาไว้ด้วย
ครับ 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 ยังมีสายรอคิวอยู่
ค่ะ ใช่มีสายรอคิวอยู่แต่ตอนนี้ทีมงานกำลัง เตรียมสายให้เราอยู่นะคะเราพูดถึงเรื่องของแก๊งเมื่อกี้ที่บอกว่ามีรถเข้ามาประกบค่ะอาจารย์แล้วก็เอามีดฟันนะคะแล้วเสร็จแล้วขโมยจักรยานยนต์ไปอันนี้ความผิดเยอะไหมคะ
ครับผม ครับ อืม ตรงนี้ตรงนี้ต้องดูนะครับว่าถ้าลักษณะการเข้ามาทำร้ายร่างกายมาใช้อาวุธใช้มีดใช้ดาบมาทำร้ายเราเนี่ย
ถึงขั้น อืม ค่ะ
ถ้าอาวุธตัวนั้น กับบาดแผลที่โดนเนี่ยเป็นจุดสำคัญถึงขั้นอาจจะถึงแก่ความตายได้เนี่ยแปลว่ามีข้อข้อหาฐานพยายามฆ่าด้วยนะครับ
อืม เสียชีวิตอืม ค่ะ อันนี้ร้ายแรง
ร้ายแรงเพราะฉะนั้นเรื่องพยายามฆ่าเนี่ยโทษสูงสุดก็จำคุกตลอดชีวิต
อืม ค่ะ
ถ้าฆ่าถ้าตายเนี่ยประหารชีวิตเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้
อืม อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นประเด็นที่โทษมันจะหนัก
ค่ะ อืม
และการมา ทำลักษณะเงี้ย
ค่ะ
ถ้ามาคนเดียวแปลว่าชิงทรัพย์
ค่ะ
สองคนก็ยังชิงทรัพย์อยู่แต่ใช้พาหนะอย่างเงี้ยถือว่าโทษหนักขึ้น
แต่ถ้ามาสองคนอ๋อค่ะ อืมอืม
รถก็จะถูกรถไอ้ที่มาใช้ในการชิงทรัพย์ก็ก็ถูกริบได้แล้วมากันถึงสี่คนเนี่ยแปลว่าปล้นนะฮะ
อืม อืม ค่ะ อืมถ้าสี่คนขึ้นไปปล้นเหรอคะโอ้แบบนี้ภัยเป็นโทษร้ายแรงกว่าการลักขโมยหรือว่า
ปล้นทรัพย์ ถูกต้อง
ชิงทรัพย์ธรรมดาด้วยนะคะนี้เดี๋ยวเราค้างไว้สักครู่นะคะมีสายจากทางบ้านมาแล้วค่ะคุณพานุพัฒน์นะคะสวัสดีค่ะ
หนักกว่าหนักกว่านะครับ
คุณพานุพัฒน์คะ
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับผม
อ่าจะถามอาจารย์ว่า เอ่อในในกรณีที่เป็นคำฟ้องในคดีฉ้อโกงนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอ่อท้ายท้ายฟ้องนี้สามารถ เรียกเรียกค่าเสียหายแล้วก็ค่าค่าธรรมเนียมได้ด้วยหรือไม่ครับ
ค่ะ
โดยกฎหมายถ้าเป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะครับก็จะ ขอส่วนแพ่งเข้ามาประกอบในในคำฟ้องได้นี่ถ้าฟ้องเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาในทางปฏิบัติพอสมควรนะครับว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวผู้เสียหายไปฟ้องเองแล้วขอส่วนแพ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่รับฟ้องก็จะมีประเด็นปัญหาจะต้องมีเรื่องค่าธรรมเนียมค่าขึ้นศาลอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว มักจะไม่ค่อยสะดวกในการดำเนินการแบบนี้แต่ถ้าไปแจ้งความร้องทุกข์ให้พนักงานอัยการเป็นคนฟ้องพนักงานอัยการเขาจะขอในคำขอท้ายฟ้องเลยให้ลงโทษอาญาแล้วก็ขอในส่วนแพ่งด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะคุณพานุพัฒน์คะจะจะฟ้องเองใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อืมสามารถดำเนินการได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ก็ขอได้
อืมนะคะมีอะไรสอบถามไหมคะ
ขอได้
แล้วก็ยังสอบถามเพิ่มเติมกรณีที่เอ่อถ้าศาล รับฟ้องแล้วอยากจะให้อาจารย์
ค่ะ
อธิบายขั้นตอนปฏิบัติในการขอออกหมายเรียกพยานอย่างเงี้ยว่าต้องเขียนคำร้องหรือไม่อย่างไรเนี่ย
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องฟ้องเองทั้งหมดถ้าเราเป็นผู้เสียหายในการฟ้องเองเนี่ย
อืม
โดยกระบวนการโดยขั้นตอนจะเริ่มจากการไต่สวนมูลฟ้องก่อน
ค่ะ
และเมื่อเราฟ้องเองไต่สวนมูลฟ้องก็จะต้องมีการยื่นบัญชีพยานนะครับมีการระบุพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุที่เกี่ยวข้องกับคดีก็เอามาเอามาไต่สวนเรียกว่ามาสืบพยานเบื้องต้นให้ศาลเห็นว่าคดีนี้มีมูล
ค่ะ
เสร็จแล้วเมื่อศาลสั่งว่าคดีมีมูลก็จะออกหมาย นัดตัวจำเลยมาดำเนินคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเมื่อมาดำเนินคดีตอนนี้ถ้ามีพยานหลักฐานที่เข้ามาสืบไม่ว่าจะเป็นชั้นไต่สวนมูลฟ้องหรือว่าชั้นสืบพยานถ้าเป็นพยานที่เป็นบุคคลภายนอกเป็นพยานเอกสารที่อยู่กับบุคคลภายนอกซึ่งเราไม่สามารถที่จะนำเข้ามาเองได้อย่างเนี้ยต้องขอออกหมายเรียกพยานเอกสารพยานบุคคลพยานวัตถุพวกนั้นให้เข้ามาให้ส่งมายังศาลณวันนัด
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะมีแบบพิมพ์ของศาลนะครับใช้แบบพิมพ์ของศาลเขียนคำร้องคำขออะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปขอให้ศาลมีคำสั่งแล้วเราเองเนี่ยเวลามีออกออกหมายเรียกมาว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
จะเรียกพยานคนโน้นคนนี้เนี่ยเราก็ไปรับหมายจาก
ค่ะ อืม
เจ้าหน้าที่ศาลจากศาลเองเนี่ยและเอาไปส่งกับคนที่
ได้เลย ค่ะ
ครอบครองพยานหลักฐานหรือตัวพยานบุคคลที่ต้องมาศาลในวันนั้นเราไปจัดส่งเองก็จะมีการเซ็นรับไว้
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเอาหลักฐานที่เขาเซ็นรับนะมาแสดงต่อศาลว่าเราได้ไปส่งหมายเขาแล้วเราได้ไปแจ้งเขาแล้วถ้าเขาไม่มาศาลจะได้พิจารณาออกหมายเรียกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ คุณพานุพัฒน์คะ
อ๋อ
เข้าใจไหมมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ก็ก็จะ อาจจะขอสอบถามอาจารย์เพิ่มในกรณีที่หนึ่งหนึ่งคำร้องเนี่ยเอ่อออกออกได้กี่กี่หมายเรียกครับ
อืม
หนึ่งคำร้องออกได้กี่หมายเรียกก็คือบัญชีพยานของคุณมันมันคุณต้องเรียกพยานกี่ลำดับนะครับ
อืม
เรียกพยานกี่คนพยานเอกสารจาก
ค่ะ
กี่แห่ง
อืม
สามารถทำในคำร้องฉบับเดียวกันได้เลยแต่หมายเนี่ยมันจะถูกแยกออกไป
ค่ะ
อยู่สำนักงานที่ดินก็เป็นหมายใบหนึ่ง
ค่ะ
อยู่สถานีตำรวจก็เป็นหมายใบหนึ่งอยู่ที่ธนาคารก็เป็นหมายใบหนึ่งคือจุดคนรับเนี่ยอยู่กี่แห่งหมายก็จะออกตามจำนวนนั้น
อืม ค่ะ อืม
พยานบุคคลอยู่กี่บ้านก็จะออกตามจำนวนนั้น
ค่ะ ออกได้หมดใช่ไหมคะตามที่คนที่เอาไปเกี่ยวข้องอืม
ได้ครับในคำร้องใบเดียว ครับ
นะคะ ค่ะ
อ๋อครับครับเข้าใจ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ คุณพานุพัฒน์ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ นะคะ
ครับผม
ก็หลาย ๆ เรื่องนะคะ ถ้าใครที่ยังมีประเด็น
ครับ
ข้อข้องใจสอบถามอาจารย์ได้ทุกอย่างเลยนะวิธีการพิจารณา
ยังได้
อันนี้จะทำยังไงดี จะไปเดินเรื่องฟ้องร้องจะทำยังไง อย่างเราเองเนี้ย
ครับ
อย่างดิฉันเองดิฉันก็ไม่รู้นะคะบางทีต้องสอบถามเหมือนกัน
คือ ผู้เสียหายไปฟ้องเองเนี่ยต้องต้องมีความรู้นะครับต้องมีความรู้แล้วก็ที่พูดสรุปก็คือกระบวนการที่ทำเท่านั้นเองแต่ปัญหาคือถ้าไม่มีความรู้แล้วเขียนไม่เป็น
อืม ค่ะ อืม
ตรงนี้จะเป็นเรื่องยุ่งยาก
ค่ะ
ถึงแม้จะมีทางเขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์ของศาลนะครับ
ค่ะ อืม
ช่วยแนะนำช่วยเขียนให้ แต่เมื่อเราดำเนินการตามขั้นตอนพวกนี้แล้วถึงเวลาที่จะสืบพยานในศาลจริงๆเนี่ย
ค่ะ อืม
เราเราถามความไม่เป็นหรอกครับ
ค่ะจริง
อันนี้สุดท้ายก็ต้องใช้ใช้ทนายความเข้ามาถามความ
ต้องให้ทนาย นะคะอืมแต่ถ้าใครที่มีเงินก็จ้างทนายได้
แล้ว
แต่ถ้าใครไม่มีเงินก็สามารถใช้ทนายอาสาได้
ไม่มีไม่มีเงินก็ถ้าเป็นคดีอาญาและเป็นฝ่ายจำเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ศาลจะถามจำเลยว่าต้องการทนายไหมถ้าต้องการทนายและยังไม่มีทนายความเนี่ย
อืม ค่ะ
ศาลก็จะจัดทนายขอแรงให้เขาเรียกทนายขอแรง
อืมอ๋อทนายขอแรงที่จะมาช่วยใช่ไหมคะ
นะครับ อันนี้อันนี้ศาลก็จะจัดให้เป็นเรื่องคุ้มครองสิทธิ์ตามกฎหมายนะครับตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและก็ตามรัฐธรรมนูญ
อืม อืม ค่ะ อืม
ที่ดูแลผู้ต้องหาจำเลยแต่ขณะเดียวกันก็คุ้มครองผู้เสียหายด้วย
ค่ะ อืม นะคะ ตอนนี้มีสายจากทางบ้านมาอีกสายหนึ่งค่ะอาจารย์ คุณเสถียรนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสอบถามได้เลยค่ะ
ครับ
สอบถามเรื่องอะไรเอ่ย
คือว่า มีพี่น้องอยู่สี่คนนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้ว น้องอีกคนนึงเขาโอนเป็นเอ่อโอนที่บ้านเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาโดยที่ว่าไม่มีพี่น้อง
ค่ะ
อ่ารับรู้ด้วยอย่างนี้มีความผิดหรือเปล่าครับ
อืมอืม
ที่เป็นของใคร
ชื่อเขาเป็นเป็นตอนแรกเป็นของคุณพ่อคุณ
เป็นของ
ของคุณ
แม่
คุณพ่อแล้วคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ไหมตอนนี้
พ่อนะคะ
ยังอยู่ครับ
อ้าวเหรอคะอืม
ยังอยู่แล้วคุณพ่อชื่อเป็นของคุณพ่อแล้วไปโอนให้เป็นของ
ของลูก
เอ่อ
ค่ะ
ของลูกคนเดียวเนี่ย
คุณพ่อไปโอนให้เองเหรอคะ
โอนได้ยังไง
อืม
อ่า
คุณพ่อไปด้วยหรือเปล่าเวลาไปโอน
เป็นของลูก ฮะ
คุณพ่อ
คุณพ่อไปโอนให้หรือเปล่าคะ
โอนให้ไปแล้ว
อ๋อ คุณพ่ออืม
คุณพ่อเป็นคนไปโอนเองไปเซ็นเองใช่ไหมครับ
อ่าครับ
ยกให้เขาคนเดียว
ค่ะ
ครับโดยที่ว่า
ในขณะที่คุณพ่อยังอยู่และตอนนี้คุณพ่อก็ยังอยู่
ครับ
แล้ว
ครับโดยที่ว่าพี่น้องไม่รู้เรื่องเลยครับ
ครับ แล้วแล้ว
อืม
ลูกๆอีกสองสามคนเนี่ยตอนนี้ถามคุณพ่อหรือเปล่าว่าคุณพ่อยกให้อย่างนั้นจริงไหม
จริงครับโอนไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า ถ้าจริง
แล้ว
ถ้าจริงนะครับ
แล้วช่วงนี้ ครับ
ถ้าจริงเนี่ยแปลว่าตัวคุณพ่อทำครบถ้วนตามกฎหมายแล้ว
ค่ะ
คุณพ่อเป็นเจ้าของจะยกให้ใครก็ได้ในระหว่าง
ครับ
อืม
ที่ตัวเองยังอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
คือเมื่อโอนไปแล้วก็ถือว่ามีผลตามนั้น นะเพราะฉะนั้นการที่บอกว่ายกให้คนเดียวแล้วอีกสามคนทำไมไม่ให้อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของเขาว่าเจ้าของเขาจะให้ใครหรือไม่
อ๋อ
อืม
ให้ใครก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าคุณพ่อเสีย
ค่ะ
โดยที่ที่ดินยังไม่แบ่งใคร
ไม่ได้โอนอืม
อันนี้ลูกทุกคนกับตัวคุณแม่ได้ส่วนเท่าๆกัน
อืม
อ๋อ
เพราะนั้นถ้ายังอยู่นี่ทำไปแล้วก็แปลว่าแปลว่าจบอันนี้กฎหมายเคารพสิทธิ์ของความเป็นเจ้าของ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
อย่างนั้นอย่างนั้นถ้าอย่างลูกๆไปแย้งนี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับเพราะว่าสักครู่ผมถามแล้วว่าได้ถามคุณพ่อไหมคุณพ่อยืนยันไหมนี่ก็บอกถามแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ คุณพ่อ
แล้วคุณพ่อยืนยันว่ายกให้จริง
ค่ะ
อันนี้ก็แปลว่าทำอะไรไม่ได้
อ่า
อืม
มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าลูกคนนี้ได้รับทรัพย์
ค่ะ
ที่คุณพ่อยกให้
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ย
อืม
ไม่เลี้ยงดูคุณพ่อ
ค่ะ
ไป ทำร้ายร่างกายคุณพ่อไปดูหมิ่นคุณพ่ออย่างเงี้ย
อืมค่ะ อืม
เขาเรียกว่าถ้าเข้าเงื่อนไขเนี่ย
ค่ะ
ตัวคุณพ่อเพิกถอนการให้ได้
อืม
แต่ถ้าเขาดูแลคุณพ่อดีเลี้ยงดูดีแล้วก็ให้ความเคารพนับถือดีคุณพ่อก็เพิกถอนไม่ได้
ค่ะ อืม
นะครับ
อ๋อ
นะคะ
อ่า
ครับ
ค่ะนะคะก็ก็ลองไปพูดคุยกับคุณพ่อดูเผื่อมีมรดกอื่นๆนะคะ
นะครับ
ที่จะแบ่งให้ลูกคนอื่นด้วยนะคะ คุณเสถียร
ครับ
ค่ะ
คร
ก็
สวัสดีค่
ับคร
ครั
ั
ะ
บ
บสวัสดีครับ
ค่ะ
ถ้าไม่คุยกับคุณพ่อก็คุยกับคุณพี่
ใช่ <laughs> นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้อาจคุณพ่ออาจจะคิดในใจไงว่าอันนี้ลูกให้ยกให้ลูกคนนึงมีสองสามที่จะยกให้ลูกคนนู้นคนนี้ก็
<laughs> ครับ อืม อ่า
คนในครอบครัวค่ะอาจารย์นะพูดคุยกันได้
แต่จริงๆอีกสองสามที่นี่ยังไม่บอก
นะคะ ใช่นะคะตอนนี้อาจจะอุบไว้ก่อนนะคะ
คุณพ่อเก็บไว้
อันนี้คิดแล้วก็มองโลกในแง่ดีด้วยนะคะ
ถูกต้อง ครับ
แต่ถ้าใครยังมีประเด็นข้อข้องใจก็โทรมาหาเราได้
ครับ
แต่ตอนนี้กำลังจะหมดเวลาแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรนะคะ
อืม
คือถ้าตอนนี้ใครเพิ่งเพิ่งจะนึกออกว่าจะสอบถามอาจารย์อะไรอาจารย์ดี
ครับ ครับ
โทรเข้ามาวันพรุ่งนี้ใหม่ก็ได้ หรือว่าฝากเบอร์ไว้ก็ได้นะคะ
ได้ตลอด ตอนนี้เบอร์เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ใหม่นี่ใช่ไหมฮะ
เบอร์นี้เบอร์ใหม่ค่ะ แล้วใช้ตลอดด้วยนะคะ
เบอร์เบอร์อะไรเนี่ยเลขเลขมันเหมือนมันเบิ้ลเบิ้ลยังไงเนี่ย
นะคะเลขเบิ้ลอยู่ค่ะเบอร์ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่นะคะ แล้วก็ถึงหกเลยค่ะก็ศูนย์
ครับ
สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม ห้าศูนย์สอง
ครับ
สาม สาม แปด สาม แปด สาม หกนะคะ
เอาอย่างเงี้ยตอนนี้ขึ้นขึ้นตรงนี้ไว้จนกว่าจะหมดเวลา
อืม ใช่นะคะ
เพื่อที่จะได้จดไว้แล้วเบอร์นี้เนี่ยใช้ติดต่อกับเราจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ
นะครับ
ก็อย่างที่บอกไปคือถ้าใครที่ยังมีข้อข้องใจอะไรฝากเบอร์ไว้กับทีมงานของเราก็ได้
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเป็นอาจารย์วีรศักดิ์นะคะมาตอบโจทย์ปัญหากฎหมายเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
รวมถึงวันพฤหัสอาจารย์ปรเมศด้วย
ทีนี้เวลาจะโทรมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเปิดโทรทัศน์ของเราเนี่ยจะเห็นทั้งตอนกลางวันและเห็นในกลางคืนด้วย
อืม ค่ะ ใช่มีรีรันค่ะอืม
เออกลางคืนเนี่ยเป็นเทปนะครับไปรีรันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ หลังสี่ทุ่มค่ะ
แต่ถ้าจะถามสดๆตอบกันสดๆเนี่ย สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกาช่วงเวลาเนี้ยอันนี้คือสด
อืม ใช่ ค่ะ คือถ้าใครที่ดูตอนสี่ทุ่มจดเบอร์ไว้แล้วโทรมาระหว่างวันที่เวลา สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงก็ได้
ใช่ครับ
ไม่ต้องอยู่ที่หน้าจอของเราก็ได้
ครับ
ให้รู้ว่าท่านดูนะ ไม่รอบไม่ว่าจะเป็นรอบ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงหรือว่าสี่ทุ่มจนถึงห้าทุ่มก็ได้เหมือนกันโทรเข้ามาที่เบอร์
อืม อืม
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า สาม แปด สาม แปด สาม หก ค่ะดิฉันก็ลืม ศูนย์ สอง สาม สาม แปดสาม
เบอร์
แปด สามสี่ถึงหกนะคะ
เบอร์ใหม่เบอร์ใหม่
เป็นเบอร์ใหม่นะคะตอนนี้จดไว้ได้เลยดิฉันก็ต้องจำเหมือนกันนะคะตอนนี้แต่วันนี้หมดเวลาสำหรับเราสองคนแล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับผม หมดเวลาแล้ว
พบกันใหม่ในรายการตีฆ้องร้องป่าวค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเที่ยง ส่วนวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ